ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผมเอกนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับโคโลคาเซียบ้านสวนนะครับ ตอนนี้ที่ผมอัปเดตที่ผมปลูกทำคอกตอนนี้คือทำคอกนะครับกันน้องหมาไว้นะครับเพราะว่า โดน runner ครับโดนแทะไปนะครับแต่คือตอนนี้อบอยู่น้องเขา ยอดแทงขึ้นมาแล้วนะครับก็ทำคอกนะครับทำคอก ทำง่ายๆครับท่อเอาท่อ PVC ครับทำนะครับ ครับมาอัปเดตกันเลยครับอันนี้ต้นแรกนะครับก็จะเป็นตัวเลมอนลามครับ เลมอนลามต้นนี้ เท่าที่ดูเนี่ยครับก็คือใบ เนี่ย อันนี้คือเลี้ยงน้ำนะครับเลี้ยง หล่อน้ำไปเลยครับ เห็นเขาบอกว่าเลี้ยงดินกับเลี้ยงน้ำมันแตกต่างผมคิดว่าไม่แตกต่างนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูก็คือ เนี่ยเลี้ยงน้ำครับเขาให้ไหลมาแล้ว เนี่ยไหลครับ เขาให้ไหลมาแล้วหนึ่งไหลนะครับไหลกำลังแทงออกมา แล้วก็ เท่าที่ดูใบก็ใหญ่กว่าแต่เขาจะออกเขียวๆหน่อย นะครับน่าจะเป็นที่ต้นสายพันธุ์เขาเนาะ น่าจะเป็นที่ต้นแม่เขานะครับส่วนต้นนี้ผมเลี้ยงแบบ กึ่งแห้งเลยครับ เนี่ย แต่ลายเขาจะชัดกว่าเท่านั้นเอง นะครับ แต่ยังไม่เห็นไหล ปลูกพร้อมกันครับแต่ยังไม่เห็นไหลเลย เนี่ย อันนี้แรงเลี้ยง กึ่งน้ำครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเลี้ยงหล่อน้ำไว้เลยครับ ความแตกต่างคือใบนะครับแต่ความแตกต่าง ก็คือใบตัวหล่อน้ำต้นนี้มันจะเขียวกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรอันนี้ผมเลี้ยงแดดร้อยเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นตัว Black Ripper นะครับตัว Ripper เห็นไหมฮะหน้า เริ่มยับแล้ว นะครับ ก็ เนี่ยกำลังแทง หลอดมาอีกหนึ่งหลอดนะครับ ก็นี่เลี้ยงหล่อน้ำเหมือนกันเลี้ยงแดดร้อยครับ ก็เขาก็โตเร็วดีนะครับ Ripper เนี่ย ผมได้มาต้นเล็กๆเองไม่ถึง15เซน ตอนนี้น่าจะเกินน่าจะ40เซนแล้วครับ ประมาณนี้ โตเร็วนะครับ เลี้ยงหล่อน้ำ ไม่ได้รดน้ำเลยครับ เราเลี้ยงทำคอกไปเลยประมาณนี้ นะครับ ทำคอกไว้กันน้องหมาครับ เพราะว่าบางทีเขาเห็นแปลกๆเขาก็มาแทะนะครับ แล้วส่วนตัวนี้มันก็จะได้ตัวใบไม้พวกใบไม้ครับหล่น ใบอะไรไม่รู้ครับเนี่ย หล่นอยู่ตลอดเวลาครับ หล่นมาก็เป็นปุ๋ยอย่างนี้เลย ไม่เก็บออก แดดร้อยเลยครับ อันนี้จะเป็น Black Dipper นะครับ ครับ งั้นฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวนไม้เอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ส่วน คลิปถัดไปก็จะอัปเดตนะครับให้ทุกท่านได้ดูกัน การเจริญเติบโตวิวัฒนาการในการเลี้ยงโคโลคาเซียนะครับในส่วนของเรานะครับ อาจจะเป็นโคโลคาเซียอะโลคาเซีย พวกซันโตโซมาพวกไม้ด่างต่างๆนะครับที่เราสะสมไว้นะครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ